เอาไหล สร้างเนี่ยฝากรักไว้หลายเรื่องในนั่งฟังน้ำตาพังเพราะปานฝนเนี่ยบนนำหลายครั้ง อย่าไปหาเอาเมียหน่อยได้นี่ฟังบางนิทานนี่ทำได้เนี่ย น้ำตาพังไหลหอนเนี่ยบนนำหลายครั้งทวนความหลังขึ้นมาเว้าคะนิ่งน้ำแต่ผัวเก่าได้ยินคำปากเบา ปากเบาอีนางงอ
ผู้สร้างมาสุภาษิตเพิ่นว่านั้นกรรมมันเราสนองกรรมลำให้เป็นภาษี
พัง
คิดให้ดีแน่เด้อค่ะมีก่อนลำคือผู้ขาอดลำไปมันมวนเป็นภาษีล้วนล้วน ควรให้ แม่นเห็นต้องสมควร
เลย
บ้านแม่เป็นบ้านสวนแกก็ออกมาทำก่อน
อยู่ซื่อผมถือกินนั่นน่ะกินที่ผมเคยไปรับเหล้าอยู่โรงพยาบาล
เอาคำวางสัน
แล้วก็กินที่เปิดอยู่มังเปิดโล่งอยู่มัง
ไอ้น้องสาวหรือผู้เลือกกัน
โอ้คนลุก
เปิดเราเปิดดวงวิญญาณแล้วมารับทราบ
ครับให้มาลำอุษาเอิญดวงวิญญาณคุณพ่อสงกรานต์น้ำมงสา
อีเปิดเรามาเดี๋ยว
ครับ ขอฟังเสียงจาก
ขอบคุณหลายๆค่ะ
พอเอ้ยพอเอ้ยมาเอาส่วนบุญส่วนกุศลนะพอเด้อ
เอาขอเสียงแค้นเร่งขึ้นอีกจักหน่อยเด้อค่ะเด้อไฟมือมิกของเฮาจ้าเร่งเสียงแค้นแล้วก็เร่งเสียงไม้ขึ้นอีกจักหน่อยเพราะว่าอันนี้มันเป็น คือบ่แม่นแค้นสดเนาะค่ะเนาะอาจารย์เนาะอันนี้เฮาเอาความสามารถที่แม่ผ้าเฮ็ดผ้าทำอยู่หม่องใดสถานที่หม่องใดขอให้มีหม่องยืนล่ำกะล่ำใดคือเก่าพออันนี้คือแม่ทายทอดให้ออกมาแล้วค่ะ บัดนี้อุตสาสิลองเอื้นดวงวิญญาณ
ที่แม่บุญสวงมาเลยเด้อพอเด้อ มากินมาท่านน้ำ
ครับ
พอแม่
ถือว่าเป็นลำแค้น บ่ได้เคยฟังอยู่ใส่มากกว่าพี่น้องอันนี้ลำสดๆเลยพี่น้องแต่อันนี้บ่ได้ลำแค้นจริงนะครับเอาฟังจากมลำอุสาจากหน่อย
มันก็บ่มีกินอหย่างนะก็นั่งอยู่มาหันโดดอยู่แม่ก้อนฝนตกก็ได้ จังหวะแม่ล่ำมาหัน
เอาแบบว่า หนึ่งแม่สิล่ำก่อน แบ่งพระบรมลิขสิทธิ์ม้วนนี่นะคือกอร่ำก่อนนี่คือแบ่งกระดูกพระพุทธเจ้าแต่ว่า แบ่งพระบรมนี่คือหมายความว่าในราชาศัพท์ของพระองค์เพิ่น ละบาดนี้ก่อนอื่น
จังสิเอิ้นดวงวิญญาณของคุณพ่อของเฮาเนาะ
คุณพ่อสงกรานต์เด้อลูก
คุณพ่อ
สงกรานต์
สงกรานต์บ่แม่
พ่อสงกรานต์นามวงศา
อ๋อคุณพ่อสงกรานต์นามวงศา
พ่อสงกรานต์นามวงศา
ละบุญเอ๋ย บุญเอ๋ยบุญที่พ่อสงกรานต์นามวงศาเพิ่นเคยสร้าง แต่เข้าหลังปังก่อน เพิ่นมาลอมจากพี่น้องขันไปแล้ว แม่นบ่คืนดวงวิญญาณอีพอสงกรานต์นำวงศาเอ้ยน้อ โอ้ยน้อ โอ้ย น้อ สาธุเด้อพอเด้อดวงวิญญาณมื้อนี้ผู้ขาหมอลำอุสาลมหวน ลูกศิษย์ของคุณแม่บุญช่วงได้ติดต่อยหอยตามมา ก็สิขอลำถวายเสียงแล้วก็เอิ้นดวงวิญญาณพอมารับกองบุญกองกุศล แล้วเสื้อว่าบุตรตาไทยขนิ่งน้ำปิตุเลศเป็นตาสังเวชโอบิดาเลี้ยง ดอกใหญ่มาเดี๋ยวนี้มรณะแล้วตายไปรถสัวเนาะพ่อเนาะคิดเห็นเด้คิดเห็นข้าวตั้งแต่พ่อผู้อยู่สืบสั่งเพี้ยนตุ่มต้อมกันคิดเบิ่งแต่ก่อนนั้นพ่อแม่เฮายังหมดปรากฏคือดีหลายบ่ตายได้เห็นหน้าไปแสมาได้เห็นเจ้าทั้งสองพ่อกับแม่พ่อปันมีเหมือนก่อน คำเข้มว่าอยู่เฮือนพ่อเอ๋ยพ่อหรือว่าพ่อนั้นได้ไปตกอยู่เมืองนรกเนาะพ่อเนาะตกไปทรมานตนอยู่อบายคายนาให้ฝูงกาและฝูงเองจีกินสิ้นตอน นอนนรกอยู่หมอยไฟร้อนมาเราล้นบุญกุศลลูกเต้าได้ท่านทอดไปหาแม่นพอสงกรานต์น้ำวงศาได้รับเอาหรือไม่แสนอะไรไรแล้วแนวตายนี้จากพากันไปแบบนี้ บ่มี มือ ว่าเสีย พ่อเอ๋ยพ่อหรือว่าพ่อนั้นได้ไปเกิดอยู่เมืองสวรรค์มีแนวขับแนวงานปีละบำลำฟอนมีสนมมาเป่าเนาวิมานไปขับกอมหอมสุคนกระชาไทยจันสู่กูสู่แนวขั้นพ่อไปเกิดแล้วก็ใครเนี่ยแม่นอพ่อได้ดีใจน้ำส่วนบุญกุศลสร้างตายแม่ เป็นไม้กะนิ่งน้ำก็เคยแน่ นอคิดฮอดไหลนอแม่คิดฮอดไหลนอพ่อผู้พ้นตายจากแล้วบ่มีมือว่าสิคืนคิดเห็นคนไปสู่สงครามญาติแกงวาสนาแข็งแรงเพิ่นได้กลับเต้าโคงสงครามแล้วได้เต้ามาคิดฮอดลุงคิดฮอดป้าพ่อแม่อยู่ทางไกลคิดขึ้นมายามใดไปยองยามกันยังใดคนเฮาตายไปแล้วบ่มีวัน สิเห็นอีกเนาะพ่อเนาะหาผู้หลีกะบ่พ้น อะไรล้นผู้สุคนไผกะหนีบ่พ้นไปบ่อนเนาะเดียวกันปีแต่วันเดือนปีต่างกันเร็วซาคนเฮาเป็นกำพร้าคือกันพัน เรา เฒ่ามาแล้วต้องพอเกิดมาแล้วต้องพอไว้ขอไว้ กาบ่ฟังไว้ขอไว้ กาบ่ฟัง เด้อคนเฮา โอ้ยน้อโอ้ยน้อ โอ้ย น้อ
หมอลำกับลำต่อสักก่อนเด้อเดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์แป๊บหนึ่งข้างพ่อนาคกับทางเจ้าภาพเรียนเชิญทั้งรถเลยเด้อตอนนี้ครับตอนนี้เพราะเฮาเร่งรัดเวลาเพื่อที่จะเตรียมขบวนแห่ทีมงานขบวนแห่เฮานะครับไปจัดเตรียมได้เลยเพราะว่า เวลากว่าสิฮอดวัดป่านะครับทาง พระอุปัชฌาย์เพิ่นนัดเฮาบ่เกิน 4 โมงครึ่งหรือ 4 โมงต้องฮอดพุ่นเด้อนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้พ่อนาคเตรียมตัวขึ้นรถเลยพร้อมกับทางเจ้าภาพเฮาทางนางงามทางรถแห่เฮาเตรียมตัวจัดขบวนตอนนี้ได้เลยตอนนี้เลยนะครับเตรียมตัวได้เลย 2 โมงครึ่งแล้วนะครับ เปลี่ยนเก้าอี้ติเอาเก้าอี้ทั้งนี้คืนสันวางสันน่ะ ป้าน้อยเดี๋ยวใส่กำลังคนเฮา มาเปลี่ยนเอาเก้าอี้ทั้งนี้ขึ้นไปเปลี่ยนทั้งรถตอนนี้เลย ตอนนี้เอาบ่ต้องเอื้อนหากันผู้ใดเห็นอันใดได้ไอ้ไปเปลี่ยนเอาเก้าอี้ไปเปลี่ยนเอาเก้าอี้เปียกลงมาเนาะนะเดี๋ยวมอบไม่ต่อให้แม่เฮา
บอดได้กินธูปบ่ค่ะ
ฟังลำตาม สบาย
ให้มันจบจ้าต่อเนาะเอาอยู่จักเล็กจักน้อย
ได้กินธูป
ผมบ่เคยเป็นแบบนี้
ก็จบ
นั่งอยู่ตรงนี้นานพอสมควร
ยังกับแม่ เสียงดีบ่แม่
นั่งแล้วนั่งปกติไม่รู้อะไรเลยก็นั่งปกติ
แต่ว่ามันต้องแค้นปลอมเนาะบ่เป็นแค้นสดเนาะ
จังหวะเล่าที่เอื้นหาพอแล้วก็ล่ำขึ้นมาหน่อย แล้วถูกกลิ่น
เอาขอเสียงแค้นหน่อยค่ะเพิ่มขึ้นแห้งๆรวดอาจารย์
ถูกกินคือเอาตรงคือกินศพพ่อน่ะ กินที่ผมไปรับพ่ออยู่ที่โรงพยาบาล แล้วก็กินที่เอาเหล้ามานี่ แล้วก็กินที่เปิดศพเมืองต่อสุดท้ายไหม กินเดียวกันเป๊ะเลย แล้วตอนนี้หายแล้วไม่มีอะไร
แล้วลามาเด้
ไม่มีอะไรแล้วนี่ปกติแล้ว
อวิญญาณเจ้าให้มาเด้ออีพ่อใหญ่
คือเป็นสันวะ
ท่านได้ยินข้าเอิ้นวิญญาณเจ้าได้ลวงมาจับอยู่น้ำเส้นยากลางป่าหรือภูเขาให้พาสงกรานต์